วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ บ้านทะเลสีครีม มาเที่ยวกัน ที่นี่ก็จะ มีสระว่ายน้ำ
ไม่พอ
ใส่เสร็จแล้วกลัวหอยไม่ต้องกลัวหอยบาดตีนก็ถอดทิ้งได้เลย
แล้วก็เอาหอยใส่ในถุงเท้า
นี่นะครับก็เป็นหมู่มิตร
แหมทีใช้ลิ้นนี่ไม่กลัวบาดเลยนะเฮีย
เซรินทำอะไร
ใช้ลิ้นเนี่ยลิ้นกับหอยเนี่ย
อะไรนะป๊อป
พี่แทน พี่แทนอีป๊อปปี้ทิ้งหลานเอาไว้ที่ร้านอาหารขับรถมาคนเดียวทิ้งหลานไว้
เพื่อนกันดีๆอยู่เลยนะตอนออกมาจากวัด
ไอ้ป๊อปไอ้แทน
แล้วมันเดินมา
มันเดินโทรหาแม่ไงเราอยู่หน้าร้าน
ไปบอกสิทุกคนพร้อมยัง ถามที่อาอะไรนะ
มาเร็วพร้อมยังพี่จอร์จ
อันนี้เป็นโคขาว ไม่ใช่
รองเท้า แล้วลูกสู้เขา
ดอนหอยหลอด ที่มี ผู้คนมา มากมาย ไปล่องเรือไหมครับ
ไปครับ
ไปน้ำขึ้นแล้วนี่หว่า
ลงได้เลยครับไปเที่ยวกันครับนะเดี๋ยวดูมาจากมาฝนตกคนเที่ยวอีกทีนี้ก็ต้องทยอยกลับไปแล้วทีนี้นะ
หอยหลอด
แล้วถ้าเราไปหยอดมันจะเป็นแบบนี้ไหมอ่ะ
มันเที่ยวอ่ะ
คิดว่าไม่ลงทะเลใส่รองเท้า น้ำตื้นนะเห็นไหมเขาอยู่ น้ำลง
มันก็ขึ้นแล้วนะแม่ <laughs> มันก็ขึ้นแล้วนะ
มันขึ้นแรง ที่เรามาไม่เห็นขึ้นเลยเนาะ
ใช่
ที่เรามายังเห็นปูเลย
ขึ้นก็ออกเรือได้ เมื่อกี้ยังมองไม่ขึ้น
น้ำขึ้นแล้วเหรอ
ใช่ต้องสองลำอยู่แล้ว
แล้วเรายังงมได้อยู่ไหม
อยู่โน่น
ถอดสิทำไมไม่ถอดกางเกงอ่ะ เนี่ยหันไปทางนี้แล้วก็ถอดเนี่ยให้น้องเขาดูเนี่ย มันก็ขาว
เริ่มไอ้ตาบอก
แต่งตัวไม่ดูอีกแล้วว่าไปไหน
ก็ไม่บอกว่าไปไหนบอกว่าไปสมุทรสงครามแล้วก็บอกสมุทรสงครามแล้วไปบอกไม่ค้า
แต่มันก็แต่งตัวถูกนะพี่นะเขาก็ใส่ขายาวเนี่ย คนที่เข็นเรือน่ะ
ไม่มี
ส่วนตัวพี่นี้ อุ้ยเลย เราขยับไปข้างใน
ได้ไปทำอะไร
ปล่อย
ไม่เนี่ยกุ้งโดดลงเรือเลยอ่ะ
อุ้ยกุ้ง กุ้งโดดขึ้นมาเลยอ่ะ
กุ้งด้วย
กุ้งด้วยเหรอ
เออนี่ไง
เฮ้ยเอานี่ใส่กระเป๋าเดี๋ยวร่วง
ปิดกระเป๋ากัน
โดดขึ้นมาเนี่ย
ไหนอ่ะตัวเล็กเรียก เอามาดิถ่ายรูป
ต้องดูดด้วยไงได้ไม่เมา
ป๊อปปี้ เรือกูวิ่งมานิ่มๆเลยอ่ะ แล้วมันจะไปเจออะไรมันลึกขนาดนี้อ่ะ
เลยใช่ไหมครับ เอาของไว้บนรถได้ไหมไอ้ไว้บนเรือ ตรงรองเท้าไว้บนเรือ
ข้างล่างนี่มันมีอะไรบาดตีนนะพี่
ไม่มีครับเป็นหอยเป็นหอยพวกหอยตลับหอยอะไรพวกนี้
อ๋อ
แม่อยู่นี่นะ
นี่ป้าเจอตัวอะไร
ก็เดินระวังหน่อย
มันหลุดออกไปแล้วอ่ะ ไม่มันมีตัว
เอาระวังหอยหอยหอย หอยนิ่มเก่ง หอยนิ่มเก่ง
ไหนได้ตัวอะไรน้ำมาดูดิ
ลูกกูเรามาเห็นทะเลมันก็จะลงเลยแล้ว
โอ้ยเสฉวน
ไม่รู้มันลึกไง
เนี่ยครับ
ที่ไหนได้แค่
ชาว
ตรงนี้ลึก
ชาวน้ำไปได้ถึงไหนพี่
ตรงนี้มันลึก ถึงไหนฮะ ที่เดินไปนู่น
อันนี้เขาเรียกน้ำขึ้น
ถ้าเดินไปทางนู้นน่ะ
ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆไง
อ๋อ
พอขึ้นถึงอกแล้วก็รีบกลับมาแล้วกัน
เดินไปทางนู้นไปเกาะช้างนี่
เดินได้ฮะเดินได้
ผมว่าเมื่อตอนที่เรากินข้าวอยู่ตรงเนี้ย
แห้งหมดเลยไม่มีน้ำเลยแห้งสนิท
กลัวจะไปนอนพักแดดไง อ๋อนู่นไง ทำไมพี่ไปส่งผมใกล้ๆนั้นน่ะ
มันขึ้นไปไม่ได้แล้วมันติดแห้ง
อ๋อ
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวเรือ
แล้วเอาโกโปรมาเอาไปทำอะไร
อ๋อพอน้ำขึ้นเรือตามไปรับ
เรือตามขึ้นไปได้
เยี่ยมไปนู่นเลยเดี๋ยวเรือตามไปรับ ทางนู้นน่ะทางที่ฝนตกเยอะ
ครับเนี่ย
เดินไปที่แห้งๆตรงนู้นน่ะ
หอยที่เขาเก่ง
ๆเซลฟี่ ไปครับป๊อปปี้ตะลุยดินแดนมหัศจรรย์ กับเพื่อน แล้วคราวนี้มึงจะโดนอะไรบาดไหมเนี่ย
ตัวพี่ป๊อปเลยอะไร
ถีบแม่งถีบแม่งเลย
ไม่เห็นมีเลย
โอ้ยเหี้ยมึงเดินไปนู้นเลยนี่ไปเร็วๆนู่นน่ะน้ำยังไม่นี่
แล้วเรามาตอนน้ำขึ้นแล้ว
ทำไมวะ
ให้ถ่ายรูปกัน
มาแล้วเฟ่ มันก็มีจิ้มจิ้มตีนอยู่นะ
มันคือหอยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน อ้าว แล้วทำไมไม่พากูไปลงนู่นล่ะ เจออะไรครับ
หอย
ไหน
แดกสดได้ไหม
เลียสิ ไหนเลียหน่อยดูสิ
พี่ป้อมยังไม่ตายไปเปิดมันตายเลยนะ
อ๋อ
เออ
เก็บไว้ตัวใหญ่ด้วย
มันจะไปทันรู้ไหมเนี่ยอ้าวเฮ้ย
เฮ้ยมาไงวะนี่ตัวอะไรวะ
หมาน้ำ
น้ำมันก่อยๆอ่ะมันไม่เค็มทีเดียว
มันเป็นปากอ่าวเว้ย มาเร็วดิเฮ้ย เรากำลังจะเดินไปถึง ดอน ระยะทางประมาณ150 เมตร หรือ200 เมตรเนาะ เดินมากับฮิปสเตอร์ขี้เมา ข้างหลังก็เป็น บรรดาทีมท่องเที่ยว ของเรา ยิ่งเดินดอนยิ่งขยับหนีเราไปเรื่อยๆเกิดอะไรขึ้น วันนี้ก็มีผู้คนมากมาย มาหาหอย กันนะครับ สภาพ น้ำ และทรายแถวๆนี้ ก็จะตื้นแล้ว นี่เราอยู่บนดาว ในเรื่องอินเตอร์สเตลล่านะ เป็นดาวที่มีแต่น้ำ แล้วก็มีแต่สึนามิ แต่ยังไม่เห็นมีสึนามิ
ยังมีเลย
เราเดินมาไกลมาก คนเรือก็ดูเหมือนจะเรียก
บอกว่าไม่ต้องไป
แต่เราดื้อ อีกแค่50 เมตรอามี่ไปเร็ว ขอไปดูหน่อย ว่าพื้น ตรงนั้นมันเป็นยังไง นี่พี่เขาก็หยอดหอยกลับแล้วพี่ น้ำขึ้นเลย ไม่น่าทันนะ เอาเร็วไปเหยียบ เหยียบรีบกลับ กูต้องชนะ เฮ้ย ถึงพอดี โอ้โหน้ำเป็นฟอง อย่างเน่าหมดแล้ว ตอนนี้ ถ้าเราไม่รีบกลับ เราจะจม เราต้องรีบกลับ
เขาถอดใจไว้แล้วหาหอยไป
กลับแล้ว มึงดูไอ้น้ำมันขึ้นเร็วมากเลยนะ ไปเถอะ เดี๋ยวเด็ก นู่นเลยนะครับ น้ำขึ้นไปจนถึงนู่นแล้วครับ เร็วดรแบร์ขึ้นยาน เหมือน Interstellar เลยกูว่า ดรแบร์ ขึ้นยาน สึนามิมา
ยาอยู่นี่
ผัดแหลกเลยอ่ะ แหลกเสร็จเก็บเปลือกไว้ด้วยนะเดี๋ยวให้ ไปแต่งหน้าบ้านต่อ
แล้วจะผอมไหม
ก็ไม่ได้ช่วยนะเรื่องผอม
ไม่แคร์เราอย่าไปแคร์เรามาจุดนี้แล้วเราอย่าไปแคร์เราเลยจุดแคร์มาแล้ว
นี่คืออะไรเดี๋ยวไปให้ที่เราเขาผัดให้เหรอ
เขาไม่มีไม่รู้ดิเขาจะผัดให้เหรอ
เอานี่โอ้โหดูเลอะเลย
เอาไปขายคุณป้าตรงนั้นน่ะ
ป้าริมขบริมฝั่ง
แต่ได้หอยหลอดอ่ะ
มีทั้งหอยหลอดทั้งหอยตลับ
นี่ดึงมาไม่รู้มันต้อง
หอย
1 2 3 4เอาไม่ใช่
นั่นครับช่างภาพมืออาชีพ
นี่ยืนถือหอยอย่างงี้โอ้ยอย่าเอาไปที่จูดิอันนี้ มีดีต้องโชว์
ไอ้นั่นตัวอะไรเนี่ยปลาพยูนน้อยเหรอ
โอ้ถอยขนาดนั้น
เห็นคอยฉันไหมเห็นคอยฉันไหม เห็นคอยฉันไหมเห็น ได้จะกิน แล้ว วันพระนะอย่าพูดเยอะ
เกี่ยวด้วยเหรอ
ตัวน้องตัวขาว เต็มเลยนี่ก็สบายเลย
แล้ว
เดี๋ยวไปเล่นต่อเล่นน้ำสระ
มันมีตัวอยู่ด้วยเนี่ย
เฮ้ยหอยสังเหรอ
มีตัวอยู่ด้วย
เอาตรงนี้มี
ไหนดูซิ ไม่ใช่หอยงวงอ่ะ ไหนมีตัวรู้ได้ไงว่ามีตัว
นี่ไง
อ๋อมีฝา
ใช่มีตัวอยู่
โอเค
แล้วมีตัวอยู่ น้ำเยอะไปปะ
มืออาชีพ
ตรงที่มีเอา
ตามอีกนิดตามอีกนิดกล้องอ่ะตามอีกนิด
เขาว่ายน้ำเป็นพอจมไปแล้วเขาไม่บอกใครเขาเดินขึ้นไปชายป่านั่งพักเหนื่อย
ตาย
เป็นชั่วโมงตายนี่ครับ เป็นชั่วโมงบอกว่าคนหาย
โอ้เร็วเร็วรีบขึ้นเร็วแอล
นั่งพักชายป่า
เฮ้ย
มันตกร่องน้ำเลย
ปลาไม่รู้
เฮ้ยมึงหันดูลูกมั่ง
ขึ้นแล้วเว้ยเรืออยู่ไหน
อ้วนมานี่ก็ได้มาตั้งแต่
เอามาขึ้นมา
เดี๋ยวน้ำมันขึ้น
น้ำ เดินไม่ทันเว้ยใกล้ๆนี่เดิน
มันไม่ค่อยมีแดด
นั่งหัวเลยไหว้แม่ยานางยังเนี่ย
จริง
เตือนคุณก่อนนะคุณอาร์มผมฟังเตือช็อกมาเยอะ โอ้
ได้ถุงมาเลยถุงใหญ่แล้ว
กี่ตัวนับกี่ตัวกี่ตัว
ได้กี่ตัวน่ะตัวเดี๋ยวไปนับแข่งกัน
นับไปตกกระทะทองแดงไปตัวละปี
โอ้ย
ตัวหนักเลยตัวหนักเลย เมื่อกี้ที่เราออกไป
ๆไม่มีน้ำ
ตรงนี้ ยังไม่มีน้
มาแล้วลูกเริ่มเลย
มืดตึ๊บมืดตึ๊บ จะตกไปเนี่ยไปเล่นน้ำก่อนเร็วมันไปเอาพ่อมาเนี่ย
ำพ่อไปดูยาย
ใครลื่นวะ
ไอ้มาแล้ว
ครับ เฮ้ยจ่ายตังค์แล้วนะ
เตะน้ำ
จ่ายไปแล้ว2 ลำ
เดี๋ยวหาถุง
ก่อนหาถุงก่อน
ไอ้รูปที่ถ่ายติดจานอยู่ตรงไหนจะซื้อรูปติดจาน
ไม่ใช่แล้ว
นี่นี่ไม่ใช่ติด
เอา
แล้วก็ ขยะจำนวนมหาศาล แต่ก็ทิ้งเป็นระเบียบเรียบร้อย เท่าที่จะทำได้ ที่ดอนหอยหลอด มี ศาลกรมหลวงชุมพรนะครับ และสักการะท่านได้